ภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะสร้างความตื่นตะลึงไปทั่ว เมื่อกลุ่มทหารกะเหรี่ยงได้ปรากฏตัวพร้อมชูธงชาติไทยเหนือศีรษะ แสดงออกถึงความภาคภูมิใจและสัญลักษณ์แห่งการยืนเคียงข้างประเทศที่พวกเขาเชื่อมั่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดน ซึ่งยาวนานมาหลายทศวรรษโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและความขัดแย้งระหว่างกะเหรี่ยง กัมพูชาและบทบาทที่ไทยมีส่วนเกี่ยวข้อง ภาพดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงนัยยะเชิงการเมือง ความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มกะเหรี่ยงในครั้งนี้ กะเหรี่ยงถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์การต่อสู้และเรียกร้องสิทธิในการกำหนดชะตาชีวิตตนเองมาอย่างยาวนาน พวกเขามีถิ่นฐานกระจายอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา และบางส่วนมีการเคลื่อนไหวเชื่อมโยงไปถึงชายแดนกัมพูชา แม้หลายครั้งจะถูกผลักไสหรือมองว่าเป็นชนกลุ่มน้อยไร้เสียงในสังคม แต่ในเชิงประวัติศาสตร์กะเหรี่ยงกลับเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญต่อสมดุลอำนาจทางการเมืองและความมั่นคงของภูมิภาค ทหารกะเหรี่ยงจำนวนมากเคยเข้าร่วมการต่อสู้กับกองกำลังรัฐบาลพม่า และบางครั้งก็มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับหน่วยงานในไทยเพื่อใช้ไทยเป็นฐานที่มั่นหรือที่พักพิง ภาพการโบกธงชาติไทยจึงสะท้อนถึงความรู้สึกผูกพันและความไว้วางใจที่กะเหรี่ยงมีต่อประเทศไทยในฐานะพันธมิตร สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นที่จับตามากขึ้นก็คือการประกาศเจตนารมณ์ของกลุ่มกะเหรี่ยงที่จะขับไล่เขมรพันชาออกจากพื้นที่ที่พวกเขามองว่าเป็นการรุกล้ำหรือกดขี่ประชาชนท้องถิ่น ความเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ใช่เพียงการแสดงพลังทางการทหาร แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองว่ากะเหรี่ยงพร้อมจะปกป้องพื้นที่และอัตลักษณ์ของตนเองโดยอาศัยสัญลักษณ์ของไทยเป็นเครื่องยืนยัน หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นทั้งการท้าทายอำนาจของกัมพูชาและเป็นการขอการยอมรับจากไทยในเวลาเดียวกัน การติดธงชาติไทยอาจตีความได้ว่าเป็นการบอกให้โลกรู้ว่าพวกเขาต้องการความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับไทย ในแง่สังคมออนไลน์เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว ภาพและคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไป บางส่วนรู้สึกภูมิใจที่เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดโดยกลุ่มนักรบที่ไม่ใช่คนไทยโดยตรง แต่มอบความเคารพต่อสัญลักษณ์ของชาติ ขณะที่บางส่วนกลับตั้งข้อกังวลว่าการกระทำดังกล่าวอาจทำให้สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศบานปลาย เพราะอาจถูกตีความว่าไทยมีส่วนสนับสนุนหรือหนุนหลังการเคลื่อนไหวของกะเหรี่ยง เมื่อมองลึกไปถึงความหมายของธงชาติไทย ภาพนี้ยิ่งทรงพลังยิ่งกว่าเพียงการโบกผืนผ้า ธงชาติประกอบด้วย3สีคือแดงขาวและน้ำเงินแดงแทนเลือดเนื้อของประชาชนขาวแทนศาสนาและน้ำเงินแทนพระมหากษัตริย์การที่กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมิได้เป็นคนไทยโดยกำเนิดกลับนำธงนี้ไปโบกเหนือศีรษะ แสดงถึงการยอมรับคุณค่าและอุดมการณ์ที่ธงนั้นสื่อสารออกมา เป็นการสื่อว่าแม้ไม่ใช่คนไทยแต่พวกเขาก็พร้อมจะต่อสู้ภายใต้หลักการเดียวกับที่ธงชาติไทยยืนหยัดมาโดยตลอด ในเชิงยุทธศาสตร์การประกาศต่อต้านเขมรพันชาของกะเหรี่ยงย่อมส่งผลต่อสมการอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากกะเหรี่ยงได้รับการสนับสนุนจากไทยอย่างลับๆนั่นจะเพิ่มแรงกดดันต่อกัมพูชาและทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมดุลความสัมพันธ์ แต่หากไทยเลือกวางตัวเป็นกลางรัฐบาลก็อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศที่มองว่าควรให้การสนับสนุนกลุ่มที่แสดงความจงรักภักดีต่อธงชาติไทย ปัจจัยนี้ทำให้รัฐบาลไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เพราะทุกการตัดสินใจอาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงระยะยาว หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าการแสดงออกเช่นนี้ของกะเหรี่ยงไม่เพียงแต่สะท้อนความตึงเครียดในปัจจุบัน แต่ยังเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์การต่อสู้ของกะเหรี่ยงมาตั้งแต่ยุคอดีต พวกเขาเคยถูกมองว่าเป็นเพียงกลุ่มกองกำลังท้องถิ่น แต่ทุกครั้งที่ลุกขึ้นแสดงจุดยืน ก็มักจะทำให้มหาอำนาจในภูมิภาคต้องหันกลับมามองและประเมินสถานการณ์ใหม่ การถือธงชาติไทยครั้งนี้จึงเหมือนการบอกเล่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ว่ากะเหรี่ยงพร้อมจะเดินไปข้างหน้าโดยไม่ยอมจำนน ในขณะเดียวกันสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด บางสำนักข่าวตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ทรงพลัง ขณะที่อีกบางสำนักกลับระบุว่าอาจเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อเรียกร้องความสนใจและการสนับสนุนจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองใดเหตุการณ์นี้ก็ไม่อาจถูกมองข้าม เพราะมันเกี่ยวข้องกับทั้งความมั่นคง การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กระแสความรู้สึกของประชาชนไทยเองก็ถูกแบ่งออกไป บางส่วนมองว่ากะเหรี่ยงคือพันธมิตรที่ควรสนับสนุน ขณะที่อีกส่วนกังวลถึงภาระและความเสี่ยงที่จะตามมา การถกเถียงเหล่านี้สะท้อนถึงความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ ที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเพียงภาพเดียว แต่ภาพธงชาติไทยที่ถูกโบกเหนือศีรษะของนักรบกะเหรี่ยงก็ได้สร้างแรงสะเทือนทางอารมณ์ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ท้ายที่สุดเหตุการณ์ เห็นแล้วอึ้ง ทหารกะเหรี่ยงติดธงชาติไทยพร้อมขับไล่เขมรพันชา ไม่ได้เป็นเพียงข่าวสั้นๆที่จางหายไปตามกาลเวลาแต่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราต้องหันกลับมาพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ รัฐและสัญลักษณ์ทางชาติพันธุ์การโบกธงชาติไทยในครั้งนี้ได้สะท้อนออกมาทั้งความหวัง ความภักดีและความท้าทายต่อโครงสร้างอำนาจที่มีอยู่ แม้อนาคตยังไม่แน่ชัดว่าทิศทางของกะเหรี่ยงจะเป็นเช่นไร แต่ภาพนั้นได้ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของผู้คนไปแล้วอย่างไม่อาจลบเลือน